สวัสดีค่ะ พบกับครัวอร่อย by เจ๊ปานอีกแล้วนะคะ วันนี้เจ๊ปานมีเคล็ดลับง่ายๆ ในการทำให้เส้นมะละกอเวลาเอาไปตำส้มตำเนี่ยจะกรอบเด้งกรอบนาน แล้วก็อร่อยด้วยค่ะเพื่อนๆ ขั้นตอนไม่ยุ่งยากเลยค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูกันนะคะ เราจะมาเตรียมมะละกอดิบนะคะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย ตัดหัวแล้วก็ปอกเปลือกนะคะ ทำความสะอาดให้เปลือกเขาสะอาดเลยค่ะ เสร็จแล้วเราจะมาซอยเป็นเส้น เพื่อนๆจะใช้ที่ซอยแบบนี้ก็ได้ค่ะ หรือวิธีเอามีดมาสับแบบนี้ เพื่อนๆถนัดแบบไหนเลือกได้เลยนะคะ ทำอร่อยเหมือนกันค่ะ เคล็ดลับอยู่ที่ตรงนี้ค่ะเพื่อนๆ เราจะเตรียมมะนาวไว้1ลูกนะคะ หั่นแล้วก็เอาเม็ดออกให้เรียบร้อยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะเตรียมน้ำ1กะละมังนะคะ แล้วก็เอาน้ำแข็งใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยบีบมะนาว1ลูกที่หั่นรอเอาไว้นะคะ คนให้ทั่วจนน้ำในกะละมังเย็นจัดค่ะ นำเส้นมะละกอที่เราซอยนะคะ นำมาแช่ในน้ำเย็นจัดนี้เลยค่ะ คลุกเคล้าให้เขาโดนความเย็นให้มากที่สุดนะคะ แช่ต่อในน้ำเย็นประมาณ10นาทีค่ะ เสร็จแล้วนำกระชอนมากรองมะละกอให้เขาสะเด็ดน้ำนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เส้นมะละกอของเรากรอบเด้งน่าทานมากเลยค่ะ ถ้าเราทำปริมาณมากเราเก็บใส่ถุงได้เลยนะคะเพื่อนๆ นำมาใส่ถุงแล้วก็ปิดปากถุงให้ถุงเขาพองๆแบบนี้เลยนะคะ เก็บไว้ทานได้นานเลยค่ะเพื่อนๆ กรอบอร่อยไม่เปลี่ยนเลยนะคะ เท่านี้ก็ได้มะละกอกรอบๆเด้งๆใสๆแล้วนะคะเพื่อนๆ ชิมแล้วอร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ กรอบมาก อร่อย เจ๊ปานขอตัวไปตำส้มตำก่อนนะคะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ เคล็ดลับง่ายๆในการที่ทำให้เส้นมะละกอกรอบอร่อย ฝากติดตามครัวอร่อยบายเจ๊ปานด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ